30วัน 30 เคสประทับใจค่ะ วันนี้พี่ลักขอแชร์เคสที่ 5 และเคสที่ 6 ไปพร้อมๆกันเลย เพราะมันเกิดขึ้นพร้อมกัน เพราะว่าวันนี้เองค่ะ พี่ลักก็ได้สอนลูกศิษย์เสร็จไปคนนึงเป็นลูกศิษย์ 7 Day Exclusive ซึ่งเป็นคนที่เรียนหรือจบมาไม่ตรงสาย เป็นสายเกี่ยวกับด้านที่ไม่ได้มี knowledge เรื่องของบริหารเลย เข้ามาศาสตร์อื่นล้วนๆ เป็นศาสตร์ศิลป์ล้วนๆอ่ะเป็นศาสตร์ด้านศิลป์ล้วนๆ ประเด็นก็คือว่าน้องเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากๆทุกคน แล้วเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตและซีเรียสกับชีวิตมาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอปัญหาที่เขามีคือเขากังวลเขา set standard ตัวเองไว้สูง เขาพร้อมที่จะใช้ไม้เฆี่ยนตีตัวเองตลอดเวลา มันทำให้เวลาเขาจะต้องไปสัมภาษณ์หรือเวลาต้องพูดอะไรนะเขาคิดเยอะ พอคิดเยอะเกิดความกังวล พอกังวลปุ๊บ สิ่งที่พูดพูดติดติดขัดขัดแล้วมันทำให้การสื่อสารไม่ลื่นไหลไม่ชัดเจนและมันไม่สามารถสื่อสารออกให้คนที่ฟังรู้เรื่องเป็น story ได้ เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าศาสตร์ของ story สำคัญมากนะ storytelling ใครที่เรียนรู้มันเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตทั้งงานขายการเจรจาต่อรองการสัมภาษณ์งานอะไรทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพอเขาได้มาเรียนรู้เรื่องนี้นะจบคลาสไปวันนี้พี่ลักษณ์ยังบอกเขานะว่า นั่นคือสิ่งที่เรามีปัญหาเราชอบเฆี่ยนตัวเอง เพราะฉะนั้นวิธีการคือวันนี้เราต้องฝึกให้อภัยและรักตัวเองบ้างนะคือยังไงบ้างพี่ลักษณ์พี่ลักษณ์บอกเขาว่า เลิกกังวลกับอนาคตที่มาไม่ถึงได้ไม่ได้ไม่เป็นไรทำดีไม่ดีไม่เป็นไรทำให้ดีที่สุดในจุดที่ยืนก็พอคิดถึงแต่ปัจจุบันอดีตให้อภัยตัวเองซะอย่าเฆี่ยนตีตัวเองในทุกวันทุกวันทุกวันเพราะถ้าเราเฆี่ยนตีแปลว่าเราต่ำกว่า standard เสมอ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรามีน้ำเสียมากจนเกินไป แล้วเราจะเห็นตัวเองต่ำกว่าค่า mean ตลอดเวลาแบบนี้ไม่เอานะนี่คือเรื่อง mindset หลายคนมาเรียนกับพี่ลักษณ์ชอบในเรื่อง mindset ต่อคลาสพี่ลักษณ์2ครั้ง3ครั้งมันคือเรื่องนี้นะพี่ลักษณ์ไม่ได้สอนแค่ knowledge know how แต่พี่ลักษณ์สอนไอตัว mindset ที่ใช้กับชีวิตจริงให้เราด้วย ซึ่งหลังจากที่พี่ลักษณ์ feedback เขาก้าวกระโดดขึ้นมาทันทีอ่ะเขาเปลี่ยนจากการติดติดขัดขัดพอ flow เริ่มลื่นไหลปรากฏว่าไหวพริบดีขึ้น พูดได้ดีขึ้นจนมันเห็นได้เลยทุกคน เพราะฉะนั้นบางครั้งน้องๆหลายคนติดปัญหาอะไรบางอย่าง ปัญหาทุกคนมีไม่เหมือนกันนะ บางคนปัญหาเล่าเรื่องมะนาวไม่มีน้ำเล่าเรื่องตกสะพานพูดไม่ได้เล่าไม่ได้เล่าไม่เป็นไอ้พวกเนี้ยมันคือ skill ทุกคนมันคือ skill ทุกคนมีภาวะผู้นำในตัวหมด แต่ถ่ายทอดได้ไหมคืออีกเรื่องหนึ่งการถ่ายทอดที่ดีจะทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้จากการฝึกฝนคลาสพี่ลักษณ์ออกแบบให้เรา Active Real Time และนี่คือที่มาของน้องอีกคนหนึ่งคนที่ 6 นี่คนที่ 5 นะ คนที่ 5 ประทับใจตรงที่ปัญหาเขาเยอะมาก แต่เขาตัดสินใจ all in มาเพื่อแก้ปัญหาของตัวเอง วิวชัดเจนมากๆ และถึงแม้จบคลาส 7 day ไป นี่คืออาการหนักนะ แล้วพี่ลักษณ์บอกเขาว่าเราดีขึ้นมาก แต่เรายังต้องพัฒนาต่อ พี่ลักษณ์เป็นคนตรงๆนะ บอกว่าต้องพัฒนาก็ต้องพัฒนานะ เพราะฉะนั้นใครที่มากับพี่ลักษณ์คุณจะไม่ได้เจอการอู่กับพี่ลักษณ์แน่นอน เพราะพี่ลักษณ์สอนตรงๆ จากสิ่งที่เราเป็น แล้วพี่ลักษณ์เกลาให้เราเลยทันทีจากสิ่งที่เราพูด เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากที่จะมาเรียนรู้เอาตัวอยู่ในโอกาสอ่ะนี่คือเคสที่ 5 เคสที่ 6 เป็นเคสของน้องที่เพิ่งจะเข้าได้ เข้าเรียนน่าจะประมาณไม่ถึง 3 เดือนนะ ซึ่งเป็นคนที่มี leadership เต็มตัวมากอ่ะ เป็นประธานเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำเยอะมาก เข้าไป Management Trainee ของ UMC เมื่อต้นปีแล้วปรากฏว่าตกมา question กับตัวเองค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น คิดว่าเราโอเคแล้วนะ แต่ทำไมเราถึงตก เขารู้ว่าเขาต้องพลาดบางอย่าง เลยตัดสินใจมาอยู่ในคลาสเรียน 5 Day Enrichment กับพี่ลักษณ์สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอวันแรกเจอพี่ลักษณ์พี่ลักษณ์ให้เขาแนะนำตัว ทุกคนที่เรียนกับพี่ลักษณ์จะได้ทำสิ่งนี้เสมอ พูด 4คำถามวันแรกเราจะได้ทำเสมอ เจอกันปุ๊บพี่ลักษณ์จะบอกเลย ให้เราแนะนำตัวโดยมี4เรื่องนี้บาบาบา พอเขาพูดปุ๊บพี่ลักษณ์ feedback กลับไปทันทีเลยว่า ถ้าเราไป Management Trainee คำถามแรกที่เราจะโดนถามคือเรื่องนี้ พี่ลักษณ์พูดปุ๊บ น้องบอกถึงบางอ้อพี่ลักษณ์ รู้ไหมว่าหนูไป UMC เขาถามเรื่องนี้หนูเลยอะเรื่องแรกเลยอะ แล้วสิ่งที่พี่หนู feedback ว่าพี่ลักษณ์ feedback หนูว่าเป็นจุดบอดอะนั่นคือสิ่งที่ทำให้หนูตก มันคือเจอมันเดจาวูอะน้องเขาเดจาวูกับพี่ลักษณ์ตั้งแต่ครั้งแรกคลิกเลยเพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าการดูคนจริงมันดูแป๊บเดียวปาดตาเดียวมันรู้ได้เลย เช่นเดียวกัน เวลากรรมการคัด Management Trainee พี่ลักษณ์ถึงบอกว่าเราแค่ต้องรู้เทคนิคนะ ว่ากรรมการกำลังมองหาและตามหาอะไรถ้าเรารู้ มันจะเป็นเรื่องง่ายที่จะส่งมอบ เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ deliver ก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่อยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่ไป deliver กะเพราเป็ดกะเพราไก่หรือส้มตำมันไม่ตรงโอเคไหมเพราะฉะนั้นเหตุผลที่คุณตกไม่ใช่คุณไม่เก่ง เหตุผลที่คุณตก Management Trainee เป็นเพราะคุณไม่รู้วิธีการส่งมอบ นี่คือสาเหตุที่ทำไมน้องๆ จบต่างประเทศนะคะพี่ลักษณ์มีน้องจบต่างประเทศเยอะมากนะ จบอินเตอร์ก็เยอะจบไทยมีบ้าง ส่วนใหญ่คนที่เรียนจบประเทศในไทยเนี่ยเขาจะชอบเรียนคอร์สเรียนออนไลน์ซึ่งจริงนะพี่ลักษณ์ไม่แนะนำพี่ลักษณ์แนะนำให้คุณมาเรียนสอนสด ใครที่จบในไทยไทยจ๋าเนี่ยไม่มีอินเตอร์ก็ไม่เป็นไรมันเข้า MT ได้อยู่แล้วนะ ถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เราไป MT ได้ทุกโครงการ แต่วันนี้คุณต้องเลือก สิ่งที่ต่างกันระหว่างน้องที่จบต่างประเทศกับจบไทยคือ คนที่จบจากต่างประเทศเขาจะกล้าตัดสินใจเลือก all in ชีวิต ทุกคนมาด้วยแบบนี้หมดเลยถามพี่ลักษณ์คือไม่ถึงคำนะเขาสมัครเลย ถามสมัครเลยถามสมัครเลย เหตุผลเป็นเพราะว่าคือคนเหล่านี้มีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้วประมาณหนึ่งเขาต้องการรู้แค่เทคนิค เพราะฉะนั้นเขาไม่กังขาเขาไม่สงสัยในความสามารถตัวเอง คนที่กังขาคือ เขาคิดว่าถ้าฉันเรียนแล้ว ฉันจะเข้าได้เหรอ เขากังขาแบบนี้เขาเลยไม่กล้าตัดสินใจเรียน แต่รู้ไหมว่านักเรียนน้องพี่ลักษณ์นะที่เขา success รวมไปถึงคนที่จบต่างประเทศคนจบอินเตอร์ส่วนใหญ่เขาจะตัดสินใจแบบนี้ว่า ต่อให้เรียนจบแล้ว ได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่เขาจะเอา skill นี้ไปนำใช้ เขาเป็นคนที่นำทางชีวิตตัวเอง มันไม่เกี่ยวกับพี่ลักษณ์นะ พี่ลักษณ์เป็นแค่คนไขกุญแจ ประตูสู่โอกาสนี้เปิดปึ้ง นี่คือประตูโดเรมอน เรากำลังจะเปิดประตูไปสู่โอกาส เรางัดงัดงัดเต็มแรง มันเข้าไม่ได้ แต่อะไร แต่วันนี้น้องที่เขาตัดสินใจมาอยู่กับพี่ลักษณ์คือพี่ลักษณ์ช่วยเหลาคมกุญแจให้หน่อย พี่ลักษณ์ไม่ได้เปลี่ยนอะไรในตัวเรานะ ไม่ได้เปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตเรา พี่ลักษณ์แค่เหลากุญแจว่า ถ้าต้องส่งมอบให้ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ เราต้องเหลาตรงนี้นะ เหลาเสร็จเขาก็ไปไข ประตูบานไหนคุณต้องเลือกเปิดเองโอเคไหมซึ่งกุญแจเนี่ยเป็นกุญแจวิเศษเปิดได้ทุกประตูแต่คุณต้องไปไขเองปรากฏว่าก็เข้าได้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่ลักไปช่วยเราพี่ลักเป็นแค่กุ้ยเหลินนะคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือตัวพวกเราทุกคนเพราะเราต้องมาอยู่หน้างานคนที่ตัดสินใจสมัครคอร์สโดยเฉพาะคนที่จบต่างประเทศเขาถามพี่ลักคำเดียวสมัครเข้ามาเลยส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะโดยยิ่งเป็นผู้ชายมาปุ๊บคำแรกพี่ลักขอสมัครคลาสผู้ชายทุกคนแทบจะทุกคนนะมาด้วยแบบนี้และส่วนใหญ่ผู้ชายเข้าได้เร็วมากนะน้องพี่ลักให้เป็นผู้ชายที่มา take private class จะบอกว่าภายใน3เดือนเขาเข้าได้แล้วบางคน1เดือนบางคน2เดือนบางคนโครงการใหญ่3เดือนอ่ะก็เข้าได้ซึ่งพี่ลักจะบอกว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเขาไม่ได้กังขาหรือ question และไม่ต้องการใครมารับรองเขาด้วยเขาอยากจะเรียนอยากจะ up skill ให้เขาเก่งขึ้นหน้างานเดี๋ยวเขาไปชนเองโอเคไหมเขายินดีจะรับทุกความผิดพลาดทุกความสำเร็จด้วยตัวเองเราต้องเป็นคนแบบนี้นี่คือสาเหตุที่ทำไมน้องๆที่จบไทยไม่ค่อยมาเรียนเพราะว่าเขารู้สึกว่าเรียนไปก็ไม่รู้ว่าจะเข้าได้ไหมมันคือความเชื่อมั่นนะต่างกันคนที่เรียนอินเตอร์คนที่จบต่างประเทศพี่ลักเห็นนะพี่ลักพูดจากประสบการณ์ตรงนะเพราะพี่ลักสอนคนมานับร้อยพี่ลักจะบอกว่าน้องสองลักษณะนี้อินเตอร์กับจบต่างประเทศมีความมั่นใจที่มากแล้วแต่เขาขาดแค่เขาไม่รู้ว่าเขาต้องนำส่งยังไงพอเขารู้มันเลยไขได้ง่ายเช่นเดียวกันคลาสคนที่6นี้ก็เหมือนกันค่ะน้องเขาจบอินเตอร์มาซึ่งพี่ลักจะบอกว่าเขาตัดสินใจมาเรียนด้วยความที่ติดคิดว่าตัวเองติดอะไรเนี่ยทำไมไปแล้วพลาดทั้งที่คิดว่าตัวเองเก่งแล้วพอมาเรียนคลิกเลยแกลกเลยบอกครูพี่ลักคือถ้าไม่มาเรียนนี่คือเสียใจมากนะเขาบอกเขายินดีมากๆกับการที่ต้องจ่ายเงินเพื่อเรียนรู้ครั้งนี้แล้วเขาเก่งขึ้นมากอ่ะเพราะฉะนั้นยิ่งคนเก่งติดปีกคุณจะไขประตูได้ในทุกบานโอเคไหมเพราะฉะนั้นแค่บานไหนมันเหมาะกับคุณต้องไปลองลงสนามแล้วลับคมดู up skill ตัวเองให้พร้อมใครที่จะ all in กับ Management Trainee ช่วงปลายปีซึ่งมีนับ10โครงการตอนนี้ที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่พี่ลักจะบอกเลยว่าถ้าเรียน 5 Day Enrichment ตอนนี้ 25-30 กันยายนมี Special Price เรียน 5 Day เรียนสอนสด 5 วันวันละ 2 ชั่วโมง book เวลาได้เองตารางพี่ลักไทยแล้ว เดือนกันยายนตารางพี่ลักจริงๆเต็มแล้วนะเดือนกันยายนจริงๆตารางเต็มแล้วที่เหลือตอนนี้เป็นตารางสำรองที่พี่ลักปลีกไว้วันละ2คลาสคือทุกวันนี้พี่ลักสอน 8-10 ชั่วโมงอ่ะอย่างนี้อยู่แล้วนะซึ่งพี่ลักจะบอกว่าหลังวันที่28พวกเราหลายคนจะต้องทำข้อสอบสิ่งที่เรียกว่า UMC พี่ลัก spare เวลาไว้ให้ใดๆก็คือถ้าจะเรียนแนะนำให้ book Special Price เพราะ 26 ถึงวันที่ 30 นี้มี Special Price จากราคา 5 Day 20,000 กว่าบาท คนอื่นเขาซื้อในราคา 20,000 กว่าบาทนะ คุณจะได้ในราคา 10,000 กว่าบาทเท่านั้น และจำกัดแค่ 50 ใครที่ฟังอยู่จะเป็น channel ของ TikTok หรือ channel อื่น พี่ลักบอกเลยว่า ถ้าเราตัดสินใจได้ที่จะ all in และเป็นคนที่รับผิดชอบกับชีวิตตัวเองนะ มันไม่เกี่ยวกับพี่ลักแล้วนะ แต่เกี่ยวกับตัวพวกเราทุกคน up skill แล้ว คุณหมอเนี่ยเวลาไปรักษาคนไข้ หมอไม่ได้รักษาคนไข้ให้หายได้หมดนะแต่ใจความสำคัญไม่ใช่หมอ ใจความสำคัญคือคนไข้ไปดูแลตัวเองยังไงหลังจากเรียนจบแล้ว คนไข้ไปดูแลตัวเองไงหลังจากที่คุณหมอให้คำแนะนำแล้วเหมือนกัน เวลาเรียนตรีเรียนโทค่ะอาจารย์สอนเหมือนกันห้องเดียวกันบางคนติด F บางคนเรียนไม่จบแต่ทำไมบางคนถึงได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้เรื่องนี้ถ้ารู้ตัดสินใจได้แล้วว่าจะทำยังไงดีกับชีวิตจะใช้ไปตามแรงกรรมเป็น first jobber ทั่วไปหรือจะใช้แบบมีเป้าหมายคือจะเข้า MT เพื่อเอาประสบการณ์ที่ไปทำงานกับผู้บริหารระดับสูงจะเป็น management level ให้ได้ใน day ใด day หนึ่งหรือจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวไอ้พวกเหล่านี้มันอยู่ใน management trainee เราต้องไปเข้าให้ได้ก่อนโอเคไหมเพราะฉะนั้นปรึกษาเข้ามาได้ฟรีสมัครคลาสเรียนได้ที่หน้าโปรไฟล์กดลิงก์ตรีแล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ